สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ ตั้งแต่เกิด มวลมนุษย์ล้วนแสวงหาการได้ไปอยู่ในสวรรค์ เพราะอะไร จิตใต้สำนึกในวิญญาณของมนุษย์ทุกคน รู้ดีว่า ตนเองเป็นคนบาป ไม่บริสุทธิ์ดีพร้อม ไม่สามารถเข้ากับพระเจ้าได้ ปัญหาของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่การประพฤติ การกระทำ แต่อยู่ที่การเกิดมาอยู่ในตระกูลอาดัม ซึ่งเป็นคนบาป ดังนั้น พระเจ้าแก้ปัญหาให้มนุษย์ ก็ไม่ได้อยู่ที่ความประพฤติ การกระทำ แต่อยู่ที่ทรงทำให้ได้บังเกิดใหม่ อีกครั้งเช่นเดียวกัน ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสอง ได้บอกว่า ฉะนั้น เช่นเดียวกับที่บาปเข้ามาในโลก เพราะมนุษย์คนเดียว และบาปนำความตายมา และโดยทางนี้เอง ความตายจึงมาถึงมวลมนุษย์ เพราะทุกคนได้ทำบาป ไม่ต้องทำอะไรก็เท่ากับได้ทำผิดบาป เป็นนักโทษกบฏต่อพระเจ้าผู้สร้างแล้ว เกิดมาก็ตายจากพระเจ้าทางวิญญาณ เป็นศัตรูกับพระเจ้า เกิดมาวิญญาณก็อาศัยอยู่ในบาป เป็นคนอธรรม คนชั่วแล้ว ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบห้า ได้บอกว่า แต่ของประทาน การบังเกิดใหม่นั้น ต่างจากการล่วงละเมิด เพราะถ้าคนเป็นอันมาก ตายเพราะการล่วงละเมิดของมนุษย์เพียงคนเดียว ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระคุณของพระเจ้าและของประทาน การบังเกิดใหม่ โดยพระคุณของพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวนั้น ย่อมล้นไหลไปสู่คนเป็นอันมาก และของประทานการบังเกิดใหม่จากพระเจ้า ก็ต่างจากผลของบาปของมนุษย์คนเดียว กล่าวคือ การพิพากษาเกิดขึ้นหลังจากการทำบาปเพียงครั้งเดียว และนำไปสู่การลงโทษ แต่ของประทานการบังเกิดใหม่ เกิดขึ้นหลังจากการล่วงละเมิดหลายๆครั้ง และนำไปสู่การนับเป็นผู้ชอบธรรม พ้นจากการเป็นคนบาป พระเจ้าอวยพรครับ